สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเอาขนมปังแผ่นล๊อตที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ นั่งรถประจำนะ แต่ก็นั่งเลยนะจ๊ะ ขอบอกวันนี้คนขับรถเมล์เป็นผู้หญิง ซิ่งมากๆเลย มัวแต่ส่งไลน์ให้ลูกค้า เผลอแป๊บเดียวเงยขึ้นมา อ้าวเลยจ้าเลยจ้า เดินย้อนกลับสิจ้ารออะไรล่ะจ้า เดินมาประมาณนี้แล้วจ้า จ้าสนุกสนุกนะจ้า คนเราอย่าคิดอะไรมากมาย ในเมื่อเราคิดที่จะลงมือทำในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้แล้วนะ สนุกให้เต็มที่ไปเลย อัดเสียงอยู่ริมถนนนะจ๊ะ <laughs> รถก็มีมิ่งผ่านเป็นธรรมดานะจ๊ะเนี่ย อย่างที่บอกนะ ในเมื่อเราคิดแล้วจะทำอะไรแล้ว สนุกมันให้เต็มที่ อย่าไปบ่น อย่าไปท้อ อย่าไปตัดพ้อ โอ้ยเหนื่อยอย่างนั้นลำบากอย่างนี้โน่นนี่นั่น อย่าไปคิด ยิ่งเราคิด ยิ่งเราพูด ยิ่งเราพร่ำ มันก็ยิ่งดึงดูดสิ่งเหล่านั้นให้มาหาเราเท่าทวีคูณเลยนะ รู้เปล่า สนุกไปเลย สนุกไปให้เป็นที่ แล้วก็อย่าไปโฟกัสกับปัจจุบันกับอดีตกับปัญหานัก รู้ไหม ทำสิ่งไหนแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สุดๆไปเลย รู้ไหม ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เมื่อถึงจังหวะเวลาและโอกาสของเราอ่ะ ทุกอย่างอ่ะจะเติบโตขึ้น จะ จะจัดสรรขึ้นมาให้ชีวิตของเราแบบก้าวกระโดด ไม่เชื่อคอยดู คอยดู ตั้งใจไปแล้วนะ เอาให้เต็มที่ไปเลย ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ถึงเวลาแต่อย่าถามนะ อย่าร้องขอ อย่าถามเลยว่าจังหวะเวลาโอกาสมันจะมาเมื่อไหร่ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เขาไม่บอกเราหรอก มาถึงแล้วมันก็จะก้าวกระโดดไปเลย เพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น นี่มาถึงที่เอาขนมปังแล้วจ้า จัดเตรียมให้เรียบร้อยไปเลยจ้า อ้าว พี่สายส่งมาพอดีเลย ขนมปังขนมปังสวยๆงามๆจากโรงงานจ้า โรงงานนี้ เอส ที Bakery ที่ผลิตขนมปังนี้ส่งการบินไทยนะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอบอกขอบอกของเขาของดีมีคุณภาพการันตีได้จ้า ยอมทำทุกอย่างเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อวันหนึ่งอ่ะธุรกิจของเราอ่ะมันไม่ได้จบอยู่แค่ตรงนี้ไง มันต้องเติบโตขึ้น และต้องก้าวหน้าขึ้น จะต้องใหญ่โตขึ้นนะจ๊ะกับสิ่งที่ทำ เพราะว่าฝันของเราอ่ะ ฝันของ Picky นะ จะมีร้าน ร้านที่เป็นร้านที่ขายขนมปังปิ้งแบบเต็มรูปแบบ มีกาแฟด้วย มีของหวาน มี มีเต็มเลยอ่ะ มีจัดเต็มไปเลย อร่อย อร่อย อร่อยมากจ้า ทำให้เป็นแลนด์มาร์คไปเลยจ้า มาห้วยขวางต้องกิน Picky ปังปิ้งกะมัง ไม่งั้นมาไม่ถึงห้วยขวางจ้า นี่แหละ คือสิ่งที่วางเป้าหมายเอาไว้ในชีวิตนะจ๊ะ จัดเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วจ้า เก็บเรียบร้อยรถแท็กซี่มาแล้วป้า เรียกรถกลับบ้านเลยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน